สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะศุกร์ 13 นะคะ ราคาทองคำก็ร่วงลงมาให้เราเห็นนะคะ แต่คาดว่าจะเป็นการพักตัวในระยะสั้นนะคะ โดยราคาทองคำค่ะวันนี้มาอยู่ที่ 1,637.75 นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,637 ถึง 1,648 ค่ะ ราคาทองคำนะคะร่วงลงมานะคะ จากราคาน้ำมันนะคะที่ปรับตัวลดลงค่ะต่ำกว่า 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะคะ และเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐส่งสัญญาณชะลอตัวค่ะ ก็กดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงมานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ราคาทองคำนะคะ ตลอดทั้งวันทรงตัวนะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆค่ะ เพื่อรอดูผลการประมูลพันธบัตรอิตาลีนะคะ ที่จะมีขึ้นในเย็นวันนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผลการประมูลดังกล่าวจะทดสอบนะคะ ว่าความต้องการของนักลงทุนในการซื้อพันธบัตรของอิตาลีจะเป็นอย่างไรนะคะ และแนวโน้มในปัญหาหนี้ของในอิตาลีจะสามารถฟื้นกลับมาได้มากน้อยเพียงใดค่ะ ขณะที่นะคะสถานการณ์ในกรีซนะคะ ก็มีอิทธิพลต่อราคาทองคำเช่นเดียวกันค่ะ หากกรีซไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการสวอปพันธบัตรกับกลุ่มเจ้าหนี้เอกชนได้นะคะ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำร่วงลงมาได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คาดว่านะคะ ราคาทองคำจะมีแนวโน้มอ่อนตัวในระยะสั้นก่อนนะคะ โดยในเย็นวันนี้ค่ะ มีข้อมูลการค้าระหว่างประเทศเดือนพฤศจิกายน ราคานำเข้าและส่งออกเดือนธันวาคม ดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคต้นเดือนมกราคมประกาศออกมานะคะ เราลองมาดูกราฟทางเทคนิคดูบ้างค่ะ จะเห็นว่าโดยรวมในราย 240 นาทีนะคะ ราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นค่ะ แต่ก็จะมีการย่อลงมาเป็นระยะนะคะสำหรับในรายวันนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำค่ะมีการพักตัวนะคะ โดยเส้น Stochastic นะคะ อยู่ในโซน Overbought MACD นะคะ ติดลบลดลงค่ะ ก็เชื่อว่ายังมีแนวโน้มในทางที่ดีนะคะ แต่อาจจะมีการพักตัวลงมาก่อนนะคะ ซึ่งหากพักตัวและกลับตัวดีดกลับขึ้นไปได้นะคะ ก็จะส่งผลทำให้ราคาทองคำมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อได้ในระยะหนึ่งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เห็นในเส้น trend line ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าราคาทองคำนะคะ สามารถยืนตัดขึ้นไปเหนือเส้น trend line ในเส้น downtrend นี้ได้นะคะ ก็จะเป็นการปรับตัวสูงขึ้นในระยะยาวค่ะ แต่หากราคาทองคำนะคะ พักตัวลงมาในระยะสั้น และปรับตัวสูงขึ้นไปนะคะ ไม่สามารถต้านในเส้น trend line นี้ได้ ก็มีแนวโน้มว่าจะย่อตัวต่ำกว่า moving average 200 วันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 1,630 ถึง 1,660 นะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ